สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านและขอต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอสุดพิเศษ วี ไอ พี Presentation วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับยนตรกรรมระดับอนาคต ที่รวมความหรูหราความล้ำสมัยและเทคโนโลยีแห่งปี สองพันยี่สิบหก เอาไว้ในหนึ่งเดียวรถคันนี้คือ สองพันยี่สิบหก เค หนึ่ง สีขาว White Colour รถที่นิยามความเป็น luxury อย่างแท้จริง ลองจินตนาการดูครับ ท่านก้าวเข้าสู่โชว์รูมหรูหราระดับ World Class พื้นที่เต็มไปด้วยแสงไฟส่องสว่าง สีขาวบริสุทธิ์สะท้อนเงาเงางามราวกับคริสตัล ทุกมุมของโชว์รูมถูกออกแบบเพื่อให้รถคันนี้โดดเด่นที่สุด และใช่ครับรถที่อยู่ตรงหน้าคือ สองพันยี่สิบหก เค หนึ่ง White Colour ขีดขีดขีด การออกแบบภายนอก Exterior Design สองพันยี่สิบหก เค หนึ่ง สีขาวถูกสร้างขึ้นบนแนวคิด Futuristic Luxury ทุกเส้นสายของตัวรถแสดงถึงความสง่างามและพลังที่ซ่อนอยู่ สีขาวที่เปล่งประกายสะท้อนแสงไฟ วี ไอ พี ในโชว์รูมทำให้ดูหรูหราอย่างไร้ที่ติด้านหน้ารถมาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ทรงเพชรคมชัดมอบความรู้สึกหรูหราและล้ำอนาคต ไม่ว่าจะมองจากมุมตรงมุม สี่สิบห้า องศาหรือมุมด้านข้างรถคันนี้คือผลงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้ ทุกการสะท้อนของพื้นเงา มันคือการบอกเล่าว่า นี่คือรถระดับ วี ไอ พี ที่ไม่ใช่ใครก็ครอบครองได้ ขีดขีดขีด สมรรถนะ Performance ภายใต้ความสวยงามนั้น สองพันยี่สิบหก เค หนึ่ง มาพร้อมเครื่องยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ผสานพลังงานสะอาดเข้ากับประสิทธิภาพระดับสูง ให้ทั้งความแรงความเงียบและความประหยัดอย่างลงตัวการขับขี่นุ่มนวลแต่แฝงด้วยพลังดุจเสือขาวที่สง่างาม เทคโนโลยีระบบกันสะเทือนถูกปรับแต่งเพื่อให้เหมาะกับทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยถนนหรู หรือทางยาวไกลที่ต้องการความมั่นคงและมั่นใจ ทุกการขับเคลื่อนคือประสบการณ์ที่เหนือระดับ ขีดขีดขีด ล้อและรายละเอียดรอบคัน detail ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์พรีเมียมเงางามสะท้อนความเป็นรถ luxury รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ทุกชิ้นส่วนถูกออกแบบด้วยความพิถีพิถัน ตั้งแต่กระจังหน้าไฟท้าย แอล อี ดี ที่ส่องประกายไปจนถึงการเคลือบสีที่เน้นความคงทนและความเงางามยาวนาน ขีดขีดขีด การออกแบบภายใน Interior Design เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในท่านจะสัมผัสได้ถึงโลกแห่งความหรูหราที่แท้จริง สองพันยี่สิบหก เค หนึ่ง มอบบรรยากาศหรูเหมือนห้อง วี ไอ พี แล้ว เบาะหนังสีขาว Ivory White ปักลาย diamond stitching ที่ประณีตและหรูหราแสงไฟ ambient light รอบห้องโดยสารปรับได้หลายเฉดสี ให้บรรยากาศอบอุ่นและพรีเมียม หน้าจอ holographic display ขนาดใหญ่ทำให้การควบคุมทุกอย่างสะดวกสบายและทันสมัย พวงมาลัยดีไซน์ใหม่จับถนัดมือพร้อมเทคโนโลยีสั่งงานด้วยเสียง ทำให้ทุกการเดินทางคือประสบการณ์ล้ำอนาคต หลังคา panoramic glass roof เปิดมุมมองท้องฟ้าสร้างความรู้สึกโปร่งโล่งหรูหราและเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ขีดขีดขีด เทคโนโลยีและความบันเทิง Technology and Entertainment ระบบเสียงรอบทิศทาง High End Audio ให้คุณภาพเสียงระดับ concert hall ทุกการฟังเพลงกลายเป็นการแสดงสดส่วนตัว ระบบนำทางอัจฉริยะ เอ ไอ คอยช่วยเหลือผู้ขับอย่างชาญฉลาด ทั้งปลอดภัยและสะดวกสบาย ขีดขีดขีด ความปลอดภัย Safety สองพันยี่สิบหก เค หนึ่ง มาพร้อมระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่น เอ ไอ Auto Pilot เซ็นเซอร์รอบคัน กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Full เอช ดี และระบบแจ้งเตือนอัจฉริยะเพื่อปกป้องผู้โดยสารในทุกการเดินทาง ขีดขีดขีด ความพิเศษ Luxury Lifestyle การเป็นเจ้าของ สองพันยี่สิบหก เค หนึ่ง White Colour ไม่ใช่แค่การครอบครองรถยนต์แต่มันคือการได้เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ระดับ วี ไอ พี รถคันนี้สะท้อนตัวตนของผู้ครอบครอง ว่าคือผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ล้ำหน้าและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ ขีดขีดขีด บทสรุป Conclusion สองพันยี่สิบหก เค หนึ่ง White Colour คือความสมบูรณ์แบบที่ผสานความหรูหรา ความล้ำสมัยและเทคโนโลยีแห่งอนาคตทุกมุมทุกเส้นสายทุกแสงสะท้อนล้วนถูกออกแบบมาเพื่อสร้างประสบการณ์ที่เหนือกว่ารถยนต์ทั่วไป และในวันนี้เราขอเชิญทุกท่านสัมผัสกับ สองพันยี่สิบหก เค หนึ่ง White Colour ในโชว์รูมหรูหราพร้อมบริการระดับ วี ไอ พี ที่จะทำให้ท่านรู้สึกถึงคำว่า ที่สุดของที่สุด สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านและขอต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอสุดพิเศษ วี ไอ พี Presentation วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับยนตรกรรมระดับอนาคต ที่รวมความหรูหราความล้ำสมัยและเทคโนโลยีแห่งปี สองพันยี่สิบหก เอาไว้ในหนึ่งเดียวรถคันนี้คือ สองพันยี่สิบหก เค หนึ่ง สีขาว White Colour รถที่นิยามความเป็น luxury อย่างแท้จริง ลองจินตนาการดูครับ ท่านก้าวเข้าสู่โชว์รูมหรูหราระดับ World Class พื้นที่เต็มไปด้วยแสงไฟส่องสว่าง สีขาวบริสุทธิ์สะท้อนเงาเงางามราวกับคริสตัล ทุกมุมของโชว์รูมถูกออกแบบเพื่อให้รถคันนี้โดดเด่นที่สุด และใช่ครับรถที่อยู่ตรงหน้าคือ สองพันยี่สิบหก เค หนึ่ง White Colour ขีดขีดขีด การออกแบบภายนอก Exterior Design สองพันยี่สิบหก เค หนึ่ง สีขาวถูกสร้างขึ้นบนแนวคิด Futuristic Luxury ทุกเส้นสายของตัวรถแสดงถึงความสง่างามและพลังที่ซ่อนอยู่ สีขาวที่เปล่งประกายสะท้อนแสงไฟ วี ไอ พี ในโชว์รูมทำให้ดูหรูหราอย่างไร้ที่ติด้านหน้ารถมาพร้อม